ครับผมคลิปนี้นะครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ สหายสายช่างนะครับ สวัสดีครับ นะคลิปนี้นะครับจะทำการถอดเปลี่ยน แผ่นกรองอากาศนะครับ pcx นะครับผม ก็เริ่มที่ไขควงแฉกนะครับ ก็ไขไปเลยนะครับ น็อตมีแปดตัวนะครับผม นะครับทุกท่าน เริ่มเลยครับผมอธิบายเยอะกะบดีนะครับเนาะ ก็ผมจะไขออกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ก็เลยถ่ายเก็บไว้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับจะเปลี่ยนเองนะครับ แม่บ้านก็ทำได้นะครับ แม่บ้านก็เฮ็ดได้ครับผมไขควงตัวเดียวเท่านั้นแหละครับ นะครับผม ก็ไขออกเลยครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับ ง่ายๆครับผมพี่น้องครับ ใครก็ทำได้นะครับผม นะครับคำมึงก่อน อ่าเจอแล้วอยู่ใช่ละ อ่านี่ครับ ก็ตำแหน่งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ พอดีผมตั้งกล้องนะครับใกล้เกินไปนะครับก็ทำงานลำบากนิดนึงนะครับผม อยากให้ พี่น้องนะครับสหายได้เห็นนะครับ เผื่อท่านใดแวะเข้ามาดูนะครับจะได้รู้เลยทันทีนะครับ ว่าน็อต ไขควงที่มีจำนวนแปดตัวนี้สามารถไขออกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็นับเลยหนึ่งนะครับก็คู่กันนะครับ สามแล้วครับ ห้านะครับ หกนะครับ เจ็ดข้างบนแล้วก็แปดนะครับผมเห็นบ่ ก็จะประมาณนี้ให้ดูหน้าตาครับผมเหมือนกันเลยครับ pcx นะครับนี่ กรองก็จะมีน็อต อยู่สามตัวนะครับน็อตไขควงนะครับหัวแฉกเหมือนเดิมนะครับ นี่แหละครับผู้หญิงก็ทำได้นะครับแม่บ้านนะครับ เปิดมาเจอคลิปนี้ก็สามารถ ซื้อแผ่นกรองอากาศจากร้านอะไรได้เลยนะครับน็อตตัวหนึ่งจะอยู่ข้างหน้านะครับเนี่ยตรงนี้ครับ ครับปรับกล้องให้ดู ใกล้นะครับ เห็นเนี่ยครับสอง แล้วก็มุมนี้นะครับเนี่ยแต้มเหลืองๆนะครับ คันนี้เดิมนะครับเจ้าของไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ก็ ทำการตรวจเช็คให้นะครับ ก็อะไรที่ร้านไม่มีนะครับ คันนี้ ก็จะประกอบกลับคืน ทำความสะอาดนะครับประกอบกลับคืนนะครับถ่ายให้พี่น้องเราได้ดูได้ชมกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้ ทำความสะอาดนะครับผมก็จะเคาะๆก็ให้ลูกค้า ซื้อใส่กลับคืนเข้าไปเองนะครับผม ในเคสนี้นะครับก็ตรวจสอบให้ได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับฝุ่นเยอะเลยนะครับเด้อ กะฝุ่นหลายจังสี่กะรถกะจะแล่นบ่ค่อยออกปานไหนล่ะครับ กะคือจังเฮาหายใจบ่ออกเนาะนะครับตรงนี้ถอดได้นะครับ นะครับพี่น้องดึงขึ้นมาเลยครับไม่มีน็อตอะไรไขควงไม่มีอะไรล็อกเลยนะครับ ก็จะเป็น ยางสวมนะครับ ก็ทำความสะอาดนะครับ ผมก็ ทำให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผ้าชุบน้ำมันหรือจะน้ำมัน แล้วก็เช็ดหรือจะน้ำก็ได้ครับแต่ต้องเช็ดให้สะอาดนะครับ ก่อนจะประกอบกลับคืนไปนะครับผม ก็ต่อไปนะครับ ก็ล้างเป่าแล้วเรียบร้อยนะครับเริ่มประกอบกลับนะครับ ท่านถอดยังไงก็ประกอบกลับคืนไปอย่างนั้นนะครับ ที่ผมเคยบอกทุกคลิปนะครับน็อตสามตัวใส่กลับเข้าไปที่เดิมเลยครับผม ง่ายครับง่ายๆนะครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับ คลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับผมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ ผมจะทำคลิปประมาณนี้สั้นๆประมาณนี้นะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับล็อกเลยครับ ล็อกสามตัวให้จบนะครับ ก็พอสามตัวนี้เสร็จนะครับ ก็ใส่ฝาครอบได้เลยนะครับทุกท่านครับ นะครับชุดยางนี้นะครับก็ใส่ลงไปเลยจะมีร่องอยู่นะครับ แบบนี้ นะครับเห็นไหมครับผมจะทำช้าๆนะครับ นะนั่นไงครับ ดูใกล้ๆกันเลยครับ เสียบลงไป แล้วก็มีรูตรงนี้กดลงไปแค่นั้นนะครับแค่นี้เอง เรียบร้อยแม่บ้านก็ทำได้นะครับผู้หญิงก็เฮ็ดได้ครับผู้ชายก็เฮ็ดดี เฮ็ดจังซี่ล่ะครับ ก็วางให้ตรงตำแหน่งก็กดเข้าไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับน็อต นะครับน็อตแปดตัวที่เราคุยกัน ต้นคลิปนะครับ กลับมาแล้วแล้วก็ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ ขั้นตอนการดูแลรักษานะครับพี่น้องต้องหมั่นตรวจเช็คดูนะครับ ถ้ารถมีอาการ เหมือนเรา ขับอย่างนี้นะครับรู้สึกว่าจะช้าลงหรือบิดไม่ค่อยออกนะครับเป็นตื้อๆนะครับ บิดไม่ค่อยออกไม่วิ่งนะครับ ถ้าอาการนี้ก็เปิดดูได้นะครับ ดูเองได้นะครับก่อนจะเข้าร้านซ่อมนะครับ สามารถทำเองที่บ้าน ได้นะครับ จอดทำตรงไหนก็ได้ครับผม ครับ จับเลยนะครับ ไขเลยไขเข้าไปครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ